สวัสดีครับวันนี้พบกับเออเกม Warz-THAI นะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ จี เอ็ม Smart และก็เดฟ
ฝ้ายค่ะ
เดฟไฟนะทำไมต้องแอบเสียงด้วยครับเดฟไฟครับ
ขอแอปนิดนึง จะได้ดูเหมือนเด็ก
ดูเหมือนเด็กใช่ไหมผมว่าคุณไม่เด็กแล้วรุ่นนี้คุณคุณเป็นป้าแล้วครับผม
ให้เป็นเด็กบ้างเถอะ
ไม่ต้องหาอยากอยากจะเป็นเด็กหรอครับ เป็นป้าดีละ
เอางั้นเอาเป็นคนหน้าเถื่อนแล้วกันสมกับเกม
เออเถื่อนเถื่อนต่อไปครับผม อ่าเดี๋ยวเรามานับถึงสิบนะครับ นับถึงสิบ
เดี๋ยวดูวิธีการนับของแอดสมาร์ทนะคะ ว่าแล้วเป็นไปตามงบ
พวกมึงจะไปไหนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนไปไหน ยัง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 
งานแกล้งชาวบ้านนี่คืองานของพี่ท่านมากเลยนะคะ ดูดูนิสัยคนเรา อ่า มี เก้าจุดเก้า แล้วนะคะ มี เก้าจุดเก้าเก้า ด้วย อืม นะคะ สิบไปเลย
โอ้โหแม่งวิ่งกันโอ้โห ดูดูวิ่งดูวิ่ง ข้าศึกจะไปตีใครเนี่ยดูดูดู
เออบางคนยังยืนงงๆอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยโอ้โห
ทำอะไรกัน บอก บอกเพื่อนเราได้บอกเพื่อน
โอ้ย มันจะไปตีใครอ่ะ ข้าศึกบุกถึงที่แล้วครับท่าน แอดไฟคิดว่าไงครับผม แอดไฟว่าไงคิดว่ายังไงกับภาพนี้นะ
เออ เหมือนคนกำลังจะไปออกรบค่ะ
เราเราไปตามดูสถานการณ์มัน
รับไปเลย บางคนกำลังหาประตูเข้ายังไม่เจอนะคะ
เอาเข้ายังไงเข้ายังไงกระโดดกระโดดเข้าขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
เอ่อ บางคนยังเข้าประตูยังไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เอ้ยไปช่วยมันหน่อยลูกไปช่วยมันหน่อยลูกเออเออไป
แล้วเออให้เขาขึ้น
ช่วยมันหน่อย ช่วยมันหน่อย
เข้าไปช่วยเข้าไปช่วย
ขึ้นไม่ได้
อ่ะอ่ะทำบังเกอร์ให้ขึ้นเลย ลากหน้าฉึกๆ
เออเออขึ้นไม่ได้เอาหาของกันเร็วเอา
อืม
อันนี้จำนวนคนอยู่ที่สามสิบห้าคนนะครับผมตอนนี้ กับกิจกรรมเอ่อแจกของครับกิจกรรม เอาวิ่งหากันมั่วตัวแล้วครับตอนนี้
โอ้โห บางคนเพิ่งหาประตูเจอ
เออใช่ กูสงสารจริงๆเลยพวกมาทีหลังเนี่ย <laughs> เอาหากันทั่วหากันมุ่นเลยครับเนี่ยเอา
ตอนนี้ดูสถานการณ์แต่ละคน โอ้โห
เอาไปยังไงเอ่ยตรงนี้ไปยังไงเอ่ยครับ <laughs> ไปยังไงไปยังไง <laughs> ขึ้นไม่ได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เว้ยรอดรอดเว้ยไปไงเอ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ได้อะไรหรือเปล่าเอาหากันทั่วครับ ใครใจใครโชคดีก็ได้ไปนะครับ
บางคนก็ไปเอาแฮปปี้ตัวเดียว
เออ
กระโดดขึ้นอยู่ในนั้นแหละ เอามันกันใหญ่หาของ
<laughs> ไอ้นี้ไอ้นี้ได้ดิเลย นางฟ้าจำแรงมาไม่ทัน
หาประตูไม่เจอใช่ไหม
<laughs> เออ ไอ้ไอ้คนนี้แม่งเพิ่งได้มาเพิ่งเข้ามาอยู่เลย <laughs> สงสารมันป่ะอ่าแจกมันหน่อยแจกมันหน่อยแจกมันหน่อย ไหนอยู่ไหนวะ
บางคนกำลังอ้อมประตูอยู่รอบนอก
สงสารมันหน่อยไอ้เหี้ย เฮ้ย มา ลิสีดวงอ่ะแม่งเพิ่งเข้าได้เว้ยลิไอ้ลิสีดวงอ่ะ
เอาจริงอ่ะ
เออ
มาตั้งแต่เช้าแล้วนะ โอเค ไป พอพอพอ วาร์ปวาร์ปซ่อนหน่อยกว่า ไปแล้ว
<laughs> มีใครไม่ได้ไหมเอ่ย
ตอนนี้เกิดอาการบ่นกันแล้ว
โอ้โหเยอะเลยโอ้โห
โอ้
โอ
แต่ละคนบอกไม่ได้
้
แล้วของหายไปไหนหมด
นั่นดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมผมผมเออโอเค มารวมตัว หน้าเซฟ
รวมตัวหน้าเซฟ นั่นน่ะ
มารวมตัวหน้าเซฟครับ เข้าแถวด้วยนะครับ เข้าแถวหน้ากระดาน
หน้าเซฟไหนเนี่ยมาตรงบังเกอร์เลยดีกว่า
หน้าเซฟง่ายดี
โอเค ตอนนี้แอดมินก็วิ่งหาหน้าเซฟ อ๋อบางคนมีหน้าเขาไม่ได้แหละเขาอยู่รอบนอกเขาหาประตูไม่เจอ <laughs>
<laughs>
รู้ยาอยากจากตรงนี้
เข้าแถวครับ เข้าแถว
มามี่ไปไหน
หน้ากระดาน
หาเผื่อตัวได้ก่อน ใจเย็นใจเย็น บางคนเด็กใหม่อยู่ใจเย็นใจเย็นนะอย่าเพิ่งฆ่าเหมือนเขาก่อนนะ <laughs> เอาเป็นหัวให้เลยมา มาต่อจากเขาเนี่ย ไม่ต้องหน้ากระดานให้เขาให้ต่อจากเราไปอ่ะ เอาขึ้นไปทางไหน เอาขึ้นทางนี้
หน้ากระดานดีกว่า มา นี่เลยนะ
อ่ะ เรียงไปทางซ้ายบอก ทางซ้าย หน้ากระดานบอก เอาเอาบอกเอาเอาเขาเป็นหัวก็ได้ หัวแถวอ่ะ
เออ นี่ไง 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 มันเรียงกันละ
ไหนเรียงแล้วเหรอ
นี่ข้างหลังอะ
เออโอเคโอเค
เออ เซิร์ฟนี้บอกง่ายว่ะ
บางคนต้องใจเย็นนะ เพราะว่าเป็นเด็กเพิ่งย้ายมาใหม่อ่ะ
ไม่เกี่ยวหรอก
ยังเป็นลูกแง่ติดเขาอยู่เลย
ไม่เกี่ยวหรอก
เอาจริงๆ
อืม คนมันเข้าใจ
ไปต่อเพื่อนดิ นี่ใครอยู่ข้างเขาเนี่ย กัดหูขาดเลยดีไหม
ต่อกัน ต่อกัน เดี๋ยวจะแจกของ แจกของ เรียงทีละคน โดนแล้วครับ
เอาอะเอาอาหารให้ได้ไหม บางคนก็จะตายแล้ว
เสกมาดิ เสกให้ดิ ใครถามว่าใครจะตายแกก็ไปเดวให้เขาเลย
โอเค
อืม
ทีละคน โอ้ยภาษา โอ้ยใจเย็น ใครใกล้ตาย
ตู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  อ่ะเรียงกันใหม่เลย ดาวคู่ควยอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้ก็สังคังครับ กระโปงหมา อุ้ยชื่อแต่ละคนเนี่ยหือ
ทีละคนบอก
อะไรคุณหญิงฤทธิดวง <laughs> จีทีอาร์สามพัน
เอาคนที่ใกล้ตายอะบอกดิ
จี ที อาร์ สามพันนี่โดนรอยยิงไปด้วย
โอ้ยตะลุมแล้วตะลุมแล้วพอกันพอกัน โอ้ย
บอกมันดิ
ตั้งบังเกอร์ไว้ดีกว่าเราตั้งบังเกอร์ไว้ดีกว่าของเราอะ อะไรเนี่ย ไปอยู่นอก safe ดีกว่ามึงตามมาดิยิงไส้แตกหมดเลย <laughs> แบบไม่มาทีละคนอ่ะ ว่ามันก็กล้าตามนะ
ไม่รู้ค่อยจะรู้เรื่อง